สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชาชาแนลเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาในเกม Garena Free Fire นะครับวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีของอะไรมาใหม่ให้เราจ่ายตังค์ให้เราเปย์กันบ้างนะครับเรามาดูที่อันแรกเลยนะครับผมท่าทางกังฟูไฟนะครับผมอยากไฟก็ต้องไฟปะล่ะเป็นเจ้าของได้ในราคา399เพชรนะครับเป็นเงิน140 บาทนะครับผมเปิดขายตั้งแต่วันที่20 กรกฎาคมนะครับเวลาเที่ยงคืน1นาทีเป็นต้นไปนะครับผมเอาละครับไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่านะครับให้เราเข้าไปที่ร้านค้านะครับ ปึ๊บ เข้ามาแล้วแล้วก็เลือกอันนี้เลยนี่ครับนี่ครับท่ากังฟูไฟกดซื้อทันทีไปเลยนะครับผม ปึ๊บ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้ท่าเท่ๆนะครับ นี่ไงอาจารย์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 เฟียวปะล่ะถ้าเกิดใครอยากได้ท่าเท่ๆแบบนี้นะครับเหมือนแบบสไตล์แบบบุตลีนะฮะไปซื้อกันได้นะครับผมในราคา399เพชรนะครับประมาณ140 บาทนะครับถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับทุกคนแต่เราไปดูอันที่2กันเลยนะครับ The Game of Tarot ได้เวลาเปิดดวงชะตาของพวกเจ้าเหล่าผู้กล้า Free Fire ทั้งหลายสำนักแม่หมอเปิดแล้วนะครับผมเข้าคิวมารับไอเทมของเหล่าผู้กล้ากันได้เลยนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมนะครับเวลาเที่ยงนะครับถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับเวลา 23:59 น.นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกิจกรรมนี้พร้อมๆกันเลยนะครับให้เราเข้าไปได้กิจกรรมเลยนะครับ ปึ๊บนี่เลย เข้าที่กิจกรรมจะขึ้นอันแรกเลยนะครับทำนายดวงชะตานะครับกดเข้าไป ทำนายดวงชะตาของคุณอันนี้แล้วกัน โชะ ได้กล่องไป ทำนายดวงชะตาต่อไปปึ๊บ ได้อะไรเนี่ย หน้าอะไรไม่รู้นะครับผม เปิดให้หมดกระดานไปเลยนะครับ เอ้ยได้ปืนลูกซอง เปิดต่อไม่รอแล้วนะอันนี้อะไรอะ เปิดไปให้หมด พึบ ลักกี้อะไรไปดูเนี่ย เฮ้ยพี่แบงค์วงแคส
เธอที่อยู่กับฉันตลอดไป มีอะไรอีกนะ
เฮ้ยเหนื่อย ได้พี่แบงค์วงแคสเฉย อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันให้ได้ชุดสีแดงอันนี้นะครับ ชุดนี่นักเต้นเท้าไฟสีแดง ยืนยัน ฮึบ ไม่ได้นะครับผม ยืนยัน อ๋อก็ไม่ได้นะครับผม ได้หมดกระดานไหมเนี่ย สัปดาห์แม่หมอ เฮ้ย หมดกระดานนะครับตามที่ทำนายไปเลยนะครับผมหมดกระดาน เฮ้ ไม่เป็นไรนะครับเรารวยอยู่แล้วนะครับ <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อยากรู้ก็ต้องเปิดให้ได้นะครับ ล่มอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดอีกสัก2หน้าก็พอแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะถลำลึกไปมากกว่านี้นะครับ เปลืองงบประมาณชาติเราเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบไม่อั้นเลยเงี้ยเอ้ยมังกรทอมอย่าได้มังกรดำขอมังกรดำหน่อยเร็ว เอ้ยมังกรดำไม่ได้ว่ะ มังกรดำ โอ้อันสุดท้ายเลยว่ะ เปลี่ยนโชคชะตา เราสามารถกดรีของที่เราไม่ต้องการได้นะครับเหมือนแบบเนี้ย อันนี้คือหน้า4ใบนี้นะครับผมไม่อยากได้ผมก็กดเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันครั้งสุดท้ายนะครับเราลองดูก่อนว่ามีอะไรที่เราอยากได้อีกหรือเปล่าไป ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยทุกคน
กดรีไปยาวๆ กดรีไปยาวๆ ไม่มีอะไรเลยมา
ครั้งสุดท้ายนะครับถ้าเกิดยังไม่เจอสิ่งที่ผมอยากได้นะครับก็พอละพอดีกว่าสักครั้งละกันเผื่อจะเจอชุดผู้หญิงที่ปิดหน้าปิดตาสีดำ เท่ผมชอบ ตังมันจะหมดเพราะว่ากดรีอย่างนี้แหละเอาจริงๆนะ พอแล้วถลำลึกไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของทั้งหมดที่เราได้มากันเลยนะครับผมนี่นะครับของจะส่งมาทางจดหมายนะครับผลลัพธ์ทั้งหมดเลย เฮ้ย กระเป๋าเหรอเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแต่งตัวกันเลยดีกว่านะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้หญิงก่อนวะเนี่ย
I love feeling the wind.
เป็นตัวละครเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว นะครับผม
Let's warm up.
เดี๋ยวลองใส่เสื้อผ้ากันเลยนะครับ วันนี้อะไรเนี่ย ไม่ได้ของที่เราต้องการ เปิดให้หมด เขาได้ปืนถาวรเหรอ เฮ้ยสวยดีอย่างเงี้ย นะครับนี่ครับโอ้โหชุด หล่อเท่ อันนี้ก็หล่อเท่ นี่ครับโอ้โหชุด ชนเผ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหมดยังวะ นี่ โอ้โหอย่างเฟี้ยว กระเป๋ามังกร นี่ อันนี้ก็เท่ skin อาวุธ อันนี้ดีกว่าถาวรเรามีถาวรอยู่แล้วนะครับนี่เป็นไงล่ะโหเท่จัดเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับจุติสหายคลายภารกิจนะครับผมกิจกรรมใหม่นะครับรวมพลทำภารกิจนะครับแลกของรางวัลถาวรได้เลยนะครับขั้นตอนการจุติสหายนะครับขั้นที่1นะครับไปที่หน้ากิจกรรมนะครับวันทวงแค้นเลือดจุติสหายคลายภารกิจนะครับนี่เลยครับเข้าอันนี้เลยครับนี่เห็นไหมดีเลยปึ๊บ นี่นะครับให้เราเข้าไปที่อันนี้เลยนะครับผมขั้นที่1นะครับขั้นที่2นะครับชวนเพื่อนเข้าทีมหรือเข้าร่วมทีมเพื่อทำภารกิจนะครับนี่ครับให้เชิญเพื่อนนะครับนี่ครับให้ก๊อปรหัสเชิญเลยนะครับนี่คือขั้นที่2นะครับแล้วก็นำไปส่งให้เพื่อนนะครับขั้นที่3นะครับเมื่อเพื่อนในทีมทำภารกิจสำเร็จจะได้รับโทเค็นพิเศษนะครับขั้นที่4นะครับนำโทเค็นจากการทำภารกิจไปแลกของรางวัลถาวรนะครับถ้าเกิดใครไม่มีเพื่อนเข้าทีมนะครับสามารถชวนผมเข้าทีมได้นะครับผมยังไม่มีเพื่อนเข้าทีมเลยสักคนนะครับก๊อตเบิ้มเลยนะครับนี่ครับขึ้นว่ายังไม่มีทีมนะครับเพราะว่าจะไม่มีใครต้องการนะครับ <laughs> อ่อนเกินครับไม่มีใครต้องการ แต่ว่ายังมีข่าวดีสำหรับคนไม่มีทีมเหมือนผมอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีทีมก็สามารถทำภารกิจได้นะครับถ้าเกิดใครแบบเป็นสายโซโล่นะครับไม่มีทีมนะครับสามารถทำภารกิจคนเดียวก็ได้ได้ของรางวัลเหมือนกันนะครับ GM เขาใจดีขนาดไหนนะกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปเล่นกันเยอะๆนะทุกคนเริ่มต้นวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับเวลา 12 นาฬิกานะครับสิ้นสุดวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับเวลาตี 3:59 นาทีนะครับผมและกิจกรรมสุดท้ายนะครับ One Fun and Fin นะครับเล่นครบเวลานะครับรับกล่อง skin อาวุธประจำวันไปเลยนะครับเล่นเกมครบ30นาทีนะครับรับกล่อง skin ปืนประจำวัน1กล่องนะครับเล่นครบ60นาทีรับ2กล่องเล่นครบ120นาทีรับ3กล่องนะครับและสุดท้ายเล่นครบ180นาทีนะครับรับไปเลย4กล่องนะครับผมรายละเอียดของรางวัลนะครับวันอังคารนะครับเราจะได้รับกล่อง skin Pink Heavens นะครับกล่องละ35เพชรเป็นเงิน13บาทนะครับวันพุธนะครับจะได้รับกล่องสุ่มอาวุธ M4 นะครับ Cataclysm นะครับเหมือนของผมเลยที่ผมเคยใช้นะครับสีเขียวๆนะครับเท่นะนะวันพฤหัสนะครับรับกล่อง skin ปืน Pumpkin Flames นะครับวันศุกร์นะครับรับกล่องสุ่ม skin ปืน Water Elemental นะครับแค่เข้ามาเล่นก็รับไปเลย skin ปืนเจ๋งๆนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับเวลา 2 นาฬิกานะครับสิ้นสุดวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับเวลา 23:59 นาทีนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ